ครับมา มาจัดมา F แปดร้อย GS ปี สิบสาม นะครับ ตัวสูง คันนี้ครับ ของแต่งจัดเต็มราคาโคตรถูก ผมพูดเลย ชิวหน้า Touratech แท้นะครับ crash bar Touratech แท้ บนล่างนะครับ คันนี้ service ครบทุกระยะ ราคาโคตรเร้าใจเลยคันนี้ ชิวหน้าแต่งนะครับ ครับผมตีนเป็ดนะครับ ครบมาเลย ตัวฉีดน้ำมันโซ่นะครับ ของ V V System นะครับ ท่อ Akrapovic แท้นะครับ ไทเทเนียมหล่อๆ rack ท้ายนะครับ แข้งคงแข้งเครื่องสวย รถพร้อมออกทริปเลยผมพูดเลยคันนี้โคตรเนียน มาดูเลขไมล์ดีกว่าครับ มีตัวต่อแทนมาด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเจ็ด โล คันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ เพิ่ง service หกหมื่นหกพัน คันนี้ service ครบครบทุกระยะมีใบเสร็จนะครับ ครับพอเสียงช่วงมาดูครับ ยางเยิมเต็มๆพร้อมออกทริปเลยครับคันนี้ทางร้าน ที ดี Probike นำเสนอในราคานะครับ ฟังกันดีๆนะครับ จัดไปเลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ inbox กันเข้ามา ที ดี Probike นะครับ แล้วก็รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศในราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามา ที ดี Probike ไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณครับ